สวัสดีครับคุณผู้ชม Travel Report ครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ เพื่อมาเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการซื้อขายกาแฟดิบครับ ระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับกลุ่มปตท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการปลูกกาแฟ มุ่งเน้นแนวทางการพัฒนาการอนุรักษ์ทรัพยากรที่สูง โดยการร่วมมือกับชุมชนอย่างยั่งยืน กาแฟคุณภาพจากดอยอินทนนท์สู่คาเฟ่อเมซอนพลิกฟื้นผืนป่า พัฒนาชุมชนเพื่อประโยชน์ร่วมกันของธุรกิจและชุมชนอย่างยั่งยืน ภายในงานได้รับเกียรติจากหม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี ประธานมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานและร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวง กับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน โดยมีนายไพรินทร์ชูโชติถาวร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นผู้แทนฝ่ายปตท.ร่วมลงนาม โดยกาแฟอาราบิก้านี้เป็นพืชทางเลือกหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่เกษตรกรชาวเขาปลูกทดแทนฝิ่น ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกของการก่อตั้งโครงการหลวง โดยโครงการหลวงได้ดำเนินงานวิจัยพัฒนาสายพันธุ์กาแฟอาราบิก้าที่ดีที่เหมาะสมกับพื้นที่ที่ปลูก เพื่อส่งเสริมแก่เกษตรกรชาวเขาในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงจำนวน 24 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ 88 หมู่บ้าน 9,500 ไร่ มีจำนวนประชากรที่ได้รับประโยชน์ถึง 2,602 ครัวเรือน สามารถผลิตผลกาแฟจำหน่ายออกสู่ตลาดได้มากกว่า 500 ตันต่อปี และสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรมากกว่า 40 ล้านบาท ขบวนการผลิตกาแฟโครงการหลวง จะเน้นการผลิตที่ปลอดภัย ด้วยวิธีการปลูกแบบผสมผสานกับพืชท้องถิ่น ภายใต้ร่มเงาของไม้ยืนต้นธรรมชาติ เพื่อรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อม และเป็นแบบอย่างการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ปตท.ก่อตั้งคาเฟ่อเมซอนเมื่อปี 2545 โดยมีจุดประสงค์เริ่มแรกเพื่อเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับสถานีบริการน้ำมันของปตท.และได้ขยายสาขาอย่างรวดเร็ว ครอบคลุมทั่วประเทศ ในปัจจุบันมีจำนวนร้านค้าทั้งสิ้น 1,074 สาขา และคาดว่าจะมีสาขาครบ 1,200 สาขา ภายในสิ้นปี 2557 นี้ และพร้อมกันนี้ คาเฟ่อเมซอนกำลังดำเนินการก่อสร้างโรงคั่วกาแฟ ซึ่งคาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการพร้อมรองรับเมล็ดกาแฟจากโครงการหลวงได้ในปี 2558 ปตท.เชื่อมั่นว่าโครงการความร่วมมือครั้งนี้จะเป็นแบบอย่างของการพัฒนาอย่างยั่งยืน สามารถสร้างประโยชน์ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม ตามแนวทางที่ปตท.ยึดถือเป็นเจตนารมณ์ในการดำเนินงานมาโดยตลอดอีกด้วย